สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมขอบคุณที่กดติดตามและรับชมนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับผมสำหรับสมาชิกใหม่อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆรวมถึงเหรียญรุ่นใหม่ๆที่เข้ามานะครับผม สำหรับเหรียญนี้ที่นำมาให้พี่รับชมกันก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อรุ่งนะครับผมวัดท่ากระบือนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับผมหลังพระประธานนะครับผม เหรียญรุ่นนี้เนี่ยก็จะมีด้านหลังสองแบบนะครับผมก็คือที่เป็นหลังยันแล้วก็หลังพระประธานนะครับผมถ้าเป็นหลังพระประธานเนี่ยก็จะพบเจอน้อยกว่าสร้างน้อยกว่านะครับฉะนั้นเนี่ยราคาก็จะมีราคาสูงกว่าที่เป็นหลังยันนะครับผม ลักษณะเหรียญเนี่ยก็จะคล้ายๆทรงโล่นะครับผมแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อรุ่งนะครับผมครึ่งองค์นะครับผมด้านล่างเนี่ยก็จะมีโบด้านในมีคำว่าวัดท่ากระบือนะครับผมแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็นพระประธานแล้วก็จะมียันนะครับผม ระบุปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะครับรุ่นนี้เนี่ยก็จะมีทั้งพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะครับอันนี้จะเป็นพิมพ์ไหลพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์เล็กเนี่ยก็คือขนาดนะครับผมจะเล็กกว่านี้นะครับผมเนี่ยก็จะเป็นหลังพระประธานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดที่ใช้พิจารณากันนะครับผมเหมือนเดิมนะครับจดจำพิมพ์จดจำรูปแบบเหรียญนะครับผมเหรียญรุ่นนี้เนี่ยแม้จะไม่ทันหลวงพ่อรุ่งนะครับแต่ว่าพิธีปลุกเสกเนี่ยก็จะได้เกจิอาจารย์ ในยุคนั้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับหลวงพ่ออุตตมะหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมหลวงพ่อเปิ่นหลวงพ่อลำไยหลวงพ่อหยอดนะครับผมมาร่วมปลุกเสกนะครับเพราะว่าเหรียญที่ทันหลวงพ่อรุ่งเนี่ยจะมีอยู่แค่ สองสาม รุ่นแล้วก็จะมีราคาสูงนะครับถึงหลักล้านนะครับผม อันดับแรกนะครับส่องดูเข้าที่ใบหน้าของหลวงพ่อนะครับจดจำใบหน้าจดจำพิมพ์นะครับผม เบ้าตาลึกคมชัดนะครับผมมีเม็ดตากลมทั้งสองข้างนะครับ เส้นหน้าผากนะครับผมเป็นริ้วเป็นสันขึ้นชัดเจนนะครับสี่เส้นนะครับ แล้วก็เส้นผมเห็นไหมครับเป็นเส้นขีดๆทางด้านข้างแล้วก็ด้านบนนะครับผม ร่องแก้มลึกๆนะครับผมรอยย่นบริเวณริมฝีปากนะครับคมชัดเจนนะครับ เส้นคอสองเส้นนะครับผมเป็นเส้นขนาดใหญ่นะครับนูนขึ้นมานะครับริ้วจีวรตั้งเป็นสันคมชัดนะครับผมเรียวแหลมเห็นไหมครับ แล้วก็ริ้วจีวรตรงเส้นตรงนี้นะครับตรงปลายเนี่ยเขาจะเหมือนก้ามปูนะครับผมเป็นสองแฉกออกมานะครับ นี่ครับ ด้านล่างจะเป็นโบนะครับผมด้านในเนี่ยจะมีคำว่าวัดท่ากระบือนะครับผมเห็นไหมครับดูเส้นขีดสามเส้นคมชัดเจนรวมถึงตัวโบเนี่ยก็จะ นูนเด่นเป็นสันนะครับผม นี่ครับ ตัวอักษรนะครับพระครูรุ่งนะครับผมข้างๆงองูเนี่ยจะมีจุดเนื้อเกินเห็นไหมครับเป็นจุดติ่งเนื้อเกินนะครับผมข้างๆงองูนะครับ นะครับลักษณะเหรียญนะครับผมขอบเหรียญตั้งเป็นสันคมชัดนะครับขอบเหรียญเนี่ยจะเป็นสองชั้นนะครับผม ดูเส้นกระแสเหรียญที่เกิดจากการปั๊มนะครับผมนะครับเห็นไหมครับขอบด้านในเนี่ยเขาก็จะตั้งเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ นะครับพื้นผิวเหรียญแน่นตึงนะครับผม ดูเส้นแตกเส้นกระแสเหรียญต่างๆนะครับ นะครับ นี่ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อรุ่งปีสามห้านะครับผมหลังพระประธานนะครับพลิกมาดูรายละเอียดด้านหลังนะครับเริ่มที่เริ่มดูที่รูเจาะเหรียญนะครับ รูเจาะเหรียญก็จะปิ้นเป็นธรรมชาตินะครับผมมีขี้ปิ้นที่เกิดจากการตัดทางด้านบน แล้วก็ด้านซ้ายด้านขวานะครับผม นะครับ จะเห็นว่าตรงขอบขอบเนี่ยก็จะมีเป็นเหมือนรอยเหยียบบล็อกนะครับผมแล้วก็ขี้ปิ้นที่เกิดจากการตัดเห็นไหมครับ เนี่ยครับ ทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเลยนะครับผมเห็นไหมครับเป็นเส้นขีดๆเนี่ยตรงขอบขอบเหรียญคล้ายกับรอยเหยียบบล็อกนะครับ นี่ครับ แล้วก็พระประธานนะครับผมใบหน้าคมชัดนะครับผมพระศกต่างๆเป็นเม็ดกลม นะครับเส้นคาดสังคติ นะครับ คมชัดเจนนะครับผม ตัวฐานบัวเห็นไหมครับ นี่มีมิติคมชัดนะครับตัวเส้นขีดเห็นไหมครับ มีความลึกคมชัดนะครับผม ระบุปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะครับ นะครับดูเส้นกระแสเหรียญนะครับความเรียบตึงของพื้นผิวเหรียญเส้นสาดกระจายที่เกิดจากการปั๊มนะครับ ตัวยันที่ครอบอยู่ก็จะนูนเด่นคมชัดนะครับเห็นไหมครับเส้นกระแสเหรียญเนี่ยเขาจะเป็นเส้นขนแมวสาดกระจายออกไปนะครับผม เป็นรัศมีออกไปนะครับ ก็ถือว่าเป็น อีกหนึ่งรุ่นยอดนิยมนะครับผมของหลวงพ่อรุ่งนะครับปีสามห้าถือว่าเป็นรุ่นประสบการณ์นะครับผม นะครับ พื้นผิวเหรียญเรียบตึงนะครับผม คมชัดเจนนะครับ มาดูขอบตัดนะครับขอบตัดก็จะเป็นการตัดตามยุคนะครับผมตัดแล้วก็ฉีกขาดนะครับผม ก็จะเป็นฟันตัดเป็นร่องๆแบบนี้นะครับเป็นร่องเป็นบั้งสลับกันไปนะครับผม เห็นไหมครับนี่ครับตัดแล้วก็ฉีกขาดนะครับผม นี่ตัดแล้วก็ฉีกขาดนะครับ ขอบตัดอีกหนึ่งฝั่งนะครับผมนะครับตัวฟันตัดเป็นร่องเป็นบั้งนะครับ ตัดแล้วก็ฉีกขาดไปนะครับผม นี่ครับ นี่ตรงนี้จะเป็นร่องชัดเจนเห็นไหมครับนี่ นี่ครับผมลักษณะฟันตัดนะครับ เป็นร่องเป็นบั้งขึ้นชัดเจนนะครับผม สำหรับเหรียญนี้ที่นำมาให้พี่รับชมมันก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อรุ่งนะครับผมวัดท่ากระบือนะครับหลังพระประธานพิมพ์ใหญ่ปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะครับผม ขอบคุณพี่ๆสมาชิกที่กดติดตามและรับชมนะครับผมไว้ถ้าได้รุ่นอื่นเพิ่มเติมจะมาทำคลิปอีกนะครับ วันนี้ไปแล้วครับขอบคุณครับ